เฮ้ยทุกคน ก่อนที่เราจะเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะมากินขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะเรามาพามากินข้าวซอยเชียงใหม่แซ่บอ่ะ อันนี้น้ำยานะคะ ใช่เหรอ น้ำยาเหรอมันจะแตกต่างกันไปนะคะ น้ำยาฝั่งนี้เขาจะเน้นหอมแล้วก็หวาน อันนี้จะมีความแซ่บแล้วก็เปรี้ยวนะขนมจีนน้ำเงี้ยวก็คือเหมือนข้าวซอยเชียงตุงเรา แต่ว่ารสชาติความอร่อยมันจะแตกต่างกัน ก่อนที่จะเดินทางขึ้นดอยนะคะ เราจะมาเติมพลังกันก่อนนะคะ น้ำแก๊กฮวย เคยลองกินครั้งแรกนะเนี่ย หอมมากเลย เดี๋ยวจะพาขึ้นดอยสุเทพค่ะ ออกไปเที่ยวกับน้องบัวฟองนะคะ ไปเที่ยวดอยสุเทพกัน ตอนนี้ขอตัวไปกินกันก่อนค่ะฮะผ่านมาห้างท่าน เดี๋ยวนะ ขนมครกเหรอ ไม่ใช่ ขนมถ้วย อ๋อ นี่ผ่านมาอยากกินอันนี้นะคะนุ่มเป็กตาดี อันนี้คืออะไรอันนี้จานมัน อันนี้จานมันน่ะเนาะ ลองชิมดู ข้าวไข่ อันนี้เรามาจอดรถที่ในวัดนะคะ เมื่อกี้น้องคิดว่าแบบ ในวัดนี้ขายก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ เพราะว่าอันนี้จอดที่ในวัดแล้วก็ไปกินข้างๆวัดนะคะ คือวัดอะไรอ่ะ สวยนะ ขนมถ้วยนะคะ ไม่เคยกินเลยนะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูมันมีสีเขียวกับสีขาวแบบนี้ด้วย มีความหอม ตรงขาวๆนั่นแหละมันมีความเค็มด้วยนะ หอมหวานอร่อยมาก แล้วก็อีกอย่าง คือเมื่อกี้แวะไปซื้อตั๋วนะคะ ตั๋วที่จะกลับเชียงรายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อไว้นะกลัวแบบ ไม่มีรถกลับไม่ได้ ตอนนี้เดินทางขึ้น ดอยสุเทพแล้วค่ะ ดูเราถึงถนนที่แบบว่าเจริญเจริญนี่ <laughs> มันมีถนนเส้นหนึ่งที่แบบ แบบเดินทางใต้ดินแล้วก็เดินทางบนสะพานแบบเนี้ยสวยมากเลย มันดูแบบโอ้โห คือถนนเชียงใหม่มันอลังการมากอ่ะ เราถึงหรือยังไม่รู้นะ คือวันนี้เราจะไปดอยสุเทพแล้วก็เราจะไปหลายที่เลยนะคะ นี่เราเหมารถแดงนะคะ เหมารถแดงเนี่ยมันก็จะมีหลายราคานะคะ เราจะไปที่ไหนถ้าไกลนิดนึงก็จะแพง ถ้า ใกล้นิดนึงก็จะพอดีพอดีอ่ะทุกคนแต่อันนี้เราจะไปดอยสุเทพแล้วมาต่อที่อื่นนะคะ ก็อยู่ที่ 1,300นะคะทุกคน ไปกันค่ะ เจอกันที่ดอยสุเทพค่ะ เรามาถึงพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะคะ นี่เรามาซื้อตั๋ว ขึ้นลิฟต์นะคะ ถ้ามาที่เนี่ยเราต้องซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์เพราะข้างล่างอ่ะมันจะมีบันไดไปบนพระธาตุแต่ จะแบบ เขาบอกว่ามี300กว่าขั้นเลยนะคะ เราเดินไปอ่ะ300กว่าขั้นเลยอ่ะ เหนื่อยค่ะ ก็เลยตัดสินใจขึ้นลิฟต์ดีกว่าคนละ20 บาทเนาะแต่นี้เราขึ้นไปข้างบนกันทุกคน ไปดอยสุเทพข้างบนกันไป เอ้าไม่ไปหรอ ไป มาค่ะ เดินมาฝั่งนี้ อ๋อ เราจะรอลิฟต์ลงมา เนี่ยมันจะมีลิฟต์ เพราะมันจะขึ้นแบบนี้นะ มันจะเป็นลิฟต์ใสๆอ่ะ ขึ้นไปแล้วก็ ไปถึงบนพระธาตุเลยนะ นี่ จะขึ้นดอยแบบนี้เลย นี่ลิฟต์ใสกระจก กันที่หายเลย มันจะขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนแบบ ขึ้นเหมือนพระธาตุมันเลย เป็นดอยอยู่เนี่ย เย็นมาก เย็น ถึงเลยฮอด ทำไมมันขึ้นแบบชู่เนอะ เดี๋ยวนะมันจะ ถอดรองเท้าตรงไหน ทางนี้มั้ง คือเคยมาแต่จำไม่ได้แล้วอะ เหมือนแบบสมอง ไม่ค่อยแบบ มีอะไรเท่าไหร่ พอมาก็คือลืม เราเดินตามเข้าไป เข้ามาแต่ละสองก้อนนะ แล้วคนเยอะนะ อากาศร้อนเป็นพิเศษค่ะร้อนมาก มาตามมาทางนี้
เดินขึ้นเขาเดินขึ้นมา
เนี่ยถ้าจะเดินอะตรงนี้ มันแค่เหมือนรอยเวานะแต่ว่าไม่สูงเท่ารอยเวานะดูแล้ว นี่เราเดินที่นี่ก็ได้ถ้าเราอยากเดินนะออกกำลังกายแต่ถ้า ขึ้นลิฟต์ก็เสีย20 บาท ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน มา นี่ตรงข้างในปรับปรุงอะ ข้างในมั้ง เหมือนปรับปรุงไหม ปรุง เนี่ย ข้างในปรับปรุงไง เขาไม่ได้น่าจะไม่ปิดนะไหน
นี่ไง
มันปิดเขาอะไร แค่เขาปรับปรุงไงถอดไว้นี่ มาค่ะ โอ้ เอาอะไรขึ้นใบไม้ วิถูกต้องค่ะ ขึ้นได้ปะอ๋อได้อยู่ มา เราไปรอบๆได้เองอ่ะ วันนี้ไปโอ้สวย ตรงนี้ก็จะปรับปรุง นิดหน่อยแต่ เขาไม่ให้เข้าตรงนี้ ว้าวถึงแล้วสวยงาม มากเลยค่ะ นี่ สีทองโอ้โห สง่ามากเลยนะคะ
ถ่ายรูปไหมคะ
ให้แล้วค่ะ นี่ความสวยงามของ พระธาตุดอยสุเทพนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ ใครมาเชียงใหม่ต้องมาเที่ยวดอยสุเทพนะคะ เพราะว่าเป็นพระธาตุบนดอยที่ขึ้นชื่อแบบท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมาก แล้วใครมาต้องมาบันทึกแบบเรามาถึงที่ดอยสุเทพแล้วเนาะมันก็จะมีจุดหลายที่ของเชียงใหม่นะคะมา อย่าลืมมากันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปบันทึกไว้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวถ้าแบบ สามารถเดิน รอบอันพระธาตุได้นะ มานั่งบนเนี้ยคือแบบเย็นมากเลยข้างล่างนะร้อนใช่ไหม ข้างบนเนี้ยเย็นมากแล้วก็แบบเราขอพรเยอะและ <laughs> ขอพรเยอะแล้วอ่ะ ขอพรแล้วนะคะก็เดี๋ยว จะพาดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็ลงไปข้างล่างไปเดินตลาดเอ้ยไม่ใช่ตลาดสิแบบเหมือนถนนคนเดินน่ะมันจะมีของขายนะคะเยอะมากนะคะตรงนั้นนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันเรื่องนั้นอีกทีนะคะไปค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆ ระหว่างเราไปไหว้พระไหว้พระธาตุแล้วนะคะอย่าลืมมาเดินดูรอบๆดอยสุเทพด้วยนะเพราะว่ามันสวยมีจุดแบบ ถ่ายรูปเยอะ แล้วก็มาดูในเมืองเชียงใหม่นะคะมุมสูงของเมืองเชียงใหม่มันจะเห็นอยู่บนเนี้ย มาต้องมาดูบนเชียงใหม่ จะอลังการจะนั่น ขนาดไหนดู แต่ โอ้เห็นแต่ดอย มานี่มานี่ขึ้นมา แดดมันร้อนร้อนค่ะ
ขายตรงไหนนะ
หมวกเราซื้อแค่วันเดียวไป แบบติดรถพี่เบียร์ทิพย์เขาละ ว้าวจุดนี้ไงอลังการมากใครมาต้องมาจุดนี้มาถ่ายรูปแบบเหมือนแบบอยู่ feel เหมือนอยู่แบบ ไม่ใช่เมืองเราอะ <laughs> นี่มุมสูงของเชียงใหม่แต่ฝุ่นอันนะ PM 2.5 ดิ ดูสิโอ้นี่เชียงใหม่นะคะอลังการงานสร้าง โอ้โหสูงมาก ตรงนี้สูงมากเลย เพราะบนดอยไงเนาะ เชียงใหม่ ต้องมาที่นี่นะคะแล้วก็จุดถ่ายรูปตรงนี้สวย ค่ะนี่เสาอะเสามันสวยมาก อ๋อวัดอาจจะอยู่ตรงโน้นแต่ว่าเราเดินมาฝั่งนี้จะมีของขายนะคะนี่เช่นเสื้อผ้าพื้นเมืองเชียงใหม่ เสื้อผ้าช้างกางเกงช้างนะคะ แล้วมีเสื้อผ้าแบบ ดอยสุเทพนะคะนี่ เสื้อดอยสุเทพอุ๊ยอันนี้แบบ สวยอ่ะ ซื้อไปใส่ไหมนะ เป็นไม้สานเอาเนี่ย สวย กระดิ่ง เดินตลาด ตลาดก็ไม่ใช่มันเรียกตลาดก็ไม่เชิงเพราะว่ามันเหมือน ถนนคนเดินอะ มีของ ที่แบบว่าเรามาถึงที่นี่แบบมีของแบบจดจำหรือเปล่าเรียกว่า ประมาณนั้นอะ เสื้อผ้าสวยๆ นี่เขาจุดเทียนทำไมอะอ๋อจุดแบบไม่ให้ ไล่แมลงวัน นี่ส่วนมากมีเสื้อผ้านะคะ เอาอะไรไหม เสื้อเหรอ ดูได้นะแล้วเขา เฮ้ยอันนี้เสื้อเด็กอะน่ารักมากเลย เป็นปลาเหมือนของพี่ชายนะ เอาก่อนไปเลย เดี๋ยวไปดูข้างไซส์40อันนี้38นี้ใส่ได้แต่ว่ามันเป็นสีขาวอะกลัวดำ
จะซักได้โดนน้ำได้
อ๋อ อันนี้ทำจากไม้เนาะสวยมากเลยดูลายสิสวยสวย ลายมันอะสวยมากเลยนะ เดี๋ยวขอเลือกก่อน อันนี้สวยแหละแต่ขอดูสีก่อนนะคะ มันมีสีขาวรวมด้วยอ่ะก็เลย มันสวยแต่ว่า กลัวมันดำ มีอะไรให้เลือกหลายอย่างเลย อันนี้ก็น่ารัก 36ใส่ได้ ขาขาวด้วยนะใส่สีเนี้ย ราคาเท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะ เอาไม่มีการตอบรับ อันนี้สวยเนาะ อันเนี้ย37มีไหมคะเนี่ย เห็นแต่36ค่ะ โอ้ร้านนี้แบบ มีกระเป๋ามีรองเท้ามีทุกอย่างเลยอะ จบด้วย ร้านนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ สีดำก็ได้ค่ะขอเป็น37ใส่ไซส์37ลงค่ะ ดูกระเป๋าสิ กระเป๋าเดี๋ยวอันกระเป๋าแบบนี้ก็สวยนะ เนี่ยน่ารัก โอ้มีของโชว์พระพุทธรูป กระเป๋าสวยๆดูสิ แต่กระเป๋านี่เยอะละ กระเป๋า ใบละ100เหรอถ้าเอา5ใบอ่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สีดำ ลองใส่ดู คืออยากได้อะเนาะ ตั้งนั้น เดี๋ยวสีอะไรจะสวย อันนี้จะเป็นสีแดงสีแดงเลือด ว้ายน่ารักตะมูตะมีมากเลย สีแดงอ่ะน่ารัก แต่รู้สึกว่าเหมือนอึ่ง <laughs> ขาอึ่ง อึ่งถึนเว้ย สวยขอดูสีดำบ้าง อุ้ย รองเท้าแบบนี้ก็มีนะเพิ่งเคยเห็นนะ สวยอะ เป็นยังไงสีดำกับสีแดง
สีแดงสวยกว่า
สีดำสวยกว่าว่ะ
สีดำก็ดู
โอเคค่ะสีดำนะคะ สวยอะ โอ้สบายขามากเลยถ้าเรามาแบบ ท่องเที่ยวแบบนี้ใส่รองเท้าผ้าใบไม่น่ะ เดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนึง ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วมันอับมันเหม็นอะ สีแดงก็สวยเนาะ เฮ้ยเลือกไม่ถูกอะ มันสวยคนละแบบ
แต่ว่าสีดำไปดิ
สีดำแล้วกันสีดำมันใส่ กับอะไรก็ได้อะ เฮ้ยซื้อไปฝากน้องเหมยคู่นึงลืมเอาสีแดงไปให้นาง สีดำทั้งสองอะ
น้องเหมย
ใส่ได้มันใส่ได้เท่ากันอะ
ถ้าเท่ากันก็เอาสีแดงคู่สีเหลืองคู่
ใช่เอาสองคู่เลย ให้น้องเหมยไม่มีของฝากเลย รับสองคู่ค่ะตอนนี้เย็นๆเหมือนฝนจะตกนะคะดูสิ แดดไม่ค่อยร้อนแล้วแต่ คือ ของกินเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะตรงนี้ซื้อของฝากกลับบ้านนี่โอเคเลยนะ เสื้อ ซื้อไปกลัวแม่ไม่ใส่นะคะเพราะว่ามันจะออกวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึง ก็เลยไม่ซื้อแล้วนะคะซื้อ ถ้าซื้อไปน่ะจะโดนคำแรกก็คือซื้อมาทำไม <laughs> เสียดายเงินจริงๆถ้าซื้อไปก็ใส่อะไรแต่ว่าจะพูดก่อนไง ธรรมดาของ คุณแม่นะคะ ซื้อมาทำไมเสียดายเงินเนี่ยธรรมดามาก ได้อันนี้หนึ่งคู่ละได้รองเท้าหนึ่งคู่ละสบายละอันนี้ที่นี่นะคะดอยสุเทพก็จะเป็นจุดแรกของวันนี้นะคะก็ คนเยอะ เหมือนปกตินะคะแล้วคือช่วงนี้ เรามาก็แบบ ยังไงอะมันต้องมาช่วงหน้าหนาวอะมันถึงจะโอเคกว่านี้นะคะแล้วอีกอย่างคือตอนนี้เหมือนฝนจะตกอะทุกคน เฮ้ยฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย ก็เนาะสำหรับ EP นี้นะคะพาเที่ยว ดอยสุเทพนะคะก็น้องจะขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวคนนี้ด้วยนะคะเพื่อให้กำลังใจทำคลิปต่อๆไปไงทุกคนจะได้มีกำลังใจมาเที่ยวเชียงใหม่แบบไม่เหนื่อยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ